สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับสาวกุ๊กเขมราฐค่ะ มื้อนี้สาวกุ๊กสิมาอัปเดตข่าวสารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ประเด็นเรื่องของคนในค่าย คนในค่ายที่สาวกุ๊กได้เว้าไปมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าเอาความลับเอานู่นนี่นั่นเรื่องของคนในค่ายไปเว้าออกเอาไปปล่อยเสียหายเอาไปตีไข่ใส่ไข่หลายอย่างเนาะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเลาว่าเลาก็บ่อยากออกมาเว้าปานใดดอก ส่วนมากคันเรื่องแนวนี้เลาสิให้โกกีจัดการ อ่า แล้วเพราะว่าเลาเป็นคนใจดีเลาว่ะ เลาเป็นคนใจดีหลาย คนก็เลยเอาความใจดีของเลาเหมือนจะพยายามทำร้ายทำลาย อ่า เลาก็เลย อ่ะ คันมันเป็นแนวนี้หลายเทื่อก็เลยบ่อยากปล่อยผ่าน ก็คือให้โกกิหรือแบบได้มีการเว้าอิหยังแหน่จักหน่อยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดอยู่เดะพี่น้อง ได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องประเด็นนี้ ตอนแรกก็บ่อยากเว้าปานใด แต่พอทีนี้เพิ่นก็ได้โพสต์ไปแนวนั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยออกมาไลฟ์สดออกมาเว้านี่แหละ เรื่องนี้แหละแหน่ ประเด็นเรื่องนี้แหน่ เดี๋ยวเราไปฟังดีกว่า ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาว่าจั่งใดแหน่พี่น้อง อ่ะ
เป็นเจ็บหูจี๊ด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 เจ็บหูเพราะนอนนอนลงแล้วก็ขยับอะไรพี่น้อง เต็มรูปแบบเลยมันนี่พี่น้อง เราเราอยู่เหนือสิ่งต่างๆ เพราะว่าเราเราเราอยู่ข้างบนเราไม่ได้ลงมาเหล่นเบาน้ำคือคอยกระจายซุ่มอ่าที่เขาเบาได้ไปเบาน้ำเวลาเวลามีปัญหาอะไรกันสินะบอสบิ๊กก็จะไม่ลงมาพูดบอสบิ๊กเวลาอะไรบอสบิ๊กจะเออโกกีพูดนะ
อืม
คนนี้พูด
อืม
มารีวิวยาสีฟันค่ะวันนี้ได้รับของแล้ว ใช้แล้วรู้สึกหอมมาก สบายปากมากจะใช้ตลอดไปเลิศ
อืม
นี่ล่ะรีวิวของจริงบ่จกตาบ่มีหนามาบ่ต้องจ้าง
อืม
นั่นแหละพูดถึงไหนเรื่องเมื่อกี้เออเวลามีปัญหาอะไรกันอย่าอย่าเบรกข่อยเวลาข่อยเบาเนี่ยฟังข่อยก่อนจะเบรกข่อยเบาคืออื่นข่อยประสาทอยู่
อืม
อันวันที่เนียนเวลามีปัญหาอะไรกันคือผมกับบริคุยผมจะโกกีคุยเพราะบอสบอสคือบอสจะเป็นกลางที่สุด เวลาเวลาเวลามีปัญหาในบริษัทหรือแบบมีข้ออ่าที่ต้องแก้ไขอะไรเงี้ยบอสก็จะรับรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว บอสก็จะแบบว่าอ่ากสิบอกเออโกกีนะ พี่นี่นะ แม่นี่นะ พี่คนนี้เนี่ยที่อยู่ที่อยู่ฝ่ายฝ่ายบริหารฝ่ายที่สามารถคุยกับเด็กได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมใส่อยากโซ่ใส่ใครเจียวว่ากับเขาไปได้ถอยดีดีเขาไปได้ข้อนี้ดีอุตซาโซ่ใส่ไม่นี่เออเวลามีปัญหาอะไรบอสก็จะไม่ลงไปไปพูดจะให้เป็นโกกิหรือจะให้เป็นพี่อุ้ยอ้ายหรือจะให้เป็นแบบแบบคนเออที่แบบสามารถคุยกับเด็กได้อะไรเงี้ย คือบอสน่ะบอสสิเป็นน้องคอยเป็นคนใจดีเด้
อืม
คอยเป็นคนโหดร้ายคนอย่างคอยเป็นคนใจดีเพราะว่าคอยเป็นคนที่ใจดีด้วย
นั่นแหละ
ปากร้ายแต่ว่าใจดี
อืม
อีหลี ถ้าผู้ใดหู้นี่หัวเลยคอยเป็นคนใจดียี่หลี
แม่น
แต่ปากร้ายอยู่ แต่ว่าถ้าใจถ้าเกิดถ้าเกิดโกรธแล้วก็โกรธเลย
อืม
แต่ข่อยบ่เคยเป็นอย่างนี้ข่อยบ่เคยข่อยบ่เคยไปเป็นอย่างกับเด็กหน่อยค่ายเจ้าของค่ายตัวเองคือไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเพราะว่าเราเข้าใจเด็กทุกคนอยู่แล้วเออพอเด็กคนนี้มีปัญหาปุ๊บเราก็จะส่งคนเข้าไปคุยเป็นอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าให้แก้ไขอะไรช่วยไหมก็เหมือนก้องวายุก้องวายุนี่บอสก็แก้ไขปัญหาให้จนจบทั้งที่ปัญหาไม่ใช่เรื่องของค่ายถูกไหมเออบอสนี่ปกป้องศิลปินทุกคนเด้
อืม อืมแม่นค่ะ
ศิลปินที่อยู่ในค่ายนี่เวลามีปัญหา มีปัญหาชู้สาวมามีปัญหาอะไรนะไปสีไปซื้อมากหลักกันยากกับคอยนี่ละขนาดคอยว่าได้ไปสีน้ำคอยได้แก้ไขหอดสามสีเสื้อ
อืม
อืม
อืม <chuckles>
คันคอยไปสีน้ำคอยมาตัวนี้พอได้ไปสีน้ำคอยก็ได้แก้ไขให้เพราะอย่างเออเราก็รักและเอ็นดูมันก็ทำงานอยู่ที่บริษัทเรา เราช่วยเหลือใครเราก็ช่วย เออมองน้ำมาหากินเขาก็มาหากินทำเฮาเนาะเขามีปัญหาอย่างเขาก็ซอยเขาใครมีปัญหาอะไรบอสก็ช่วยหมดอยู่แล้ว
แม่น
ใช่ไหมล่ะผิดกันกับคนนั้นคนนี้เด็กหน่อยผิดกันจับมาบอกกันเลยเธอเป็นอย่างเธอพวกสูผิดกันติกูสิเอาซูนนี่แหละมาอยู่น้ำกันได้อะไรแบบเนี้ยคือมัน
อืม อยู่นำกัน อืม
คือเรามองเราเห็นหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะเราคือถ้าบอกว่าถ้าตั้งกระทู้บอกว่าบ้าอำนาจนะฉันบอกเลยถ้าบ้าอำนาจนะบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่มือนี่ดอก
อืม
อันบางคนที่มีปัญหานะพี่น้อง
อืม
ควายเนี่ยคืออ่อนโยนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร อ่า มีบ่อนมีมีผ่อนมีเบามีแรงเออมีแบบนี้
แม่น
ลดหย่อนผ่อนปลน
แม่น
มีแบบนี้ทุกอย่างส่วนสิพักงานคนหนึ่งได้นี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม
อืม
ครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าผู้นี้ต้องเทียบกันได้พี่น้อง
อืม ๆ
อืม
ให้โอกาส
อ่าสมมติผู้นี้ผู้นี้ว่าพักเลย เดี๋ยวเบิงกรเบิงกรเบิงมาสกรงานนี่งานนานนี่เออกระจ้างว่ากันพี่น้องไม่เป็นไร
อืม
เราเราเรามีหูมีตาเราไม่ได้ไปฟังผู้ใดอยู่แล้วพี่น้อง
อืม
แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าบอสบิ๊กน่ะไปฟังคนนั้นคนนี้สิมาฟังอย่างไผสิมาบอกไผไผสิมาบอกไผอืม
อืมไผสิมาสั่งได้เนาะ
แม่นบอกล่ะพี่น้องข่อยกับมิตาอยู่ว่าผู้นั้นผู้นี้เห็นงานนั้นนี่นู่น
อืม อืม อืม
เรามีตาอยู่แต่เราบางทีเราไม่ได้พูดข่อยนี่แห้งจอบให้ก็ป่าบ่อนพี่น้องข่อยจอบคนนี่บ่ต้องห่วงกองวงจรออฟฟิศข่อยนี่มีจุดๆอืม
อืม อืม
ผู้ใดยองกันผู้ใดมีกันผู้ใดอิสระเห็นเพิ่มกันก็เห็นเบิด
อืม
มันก็เลยพากันไปอยู่หมู่อื่นไงศิลปินมันกับบางเทื่อกับบ่อยู่เออ อันนี้ก็บ้าบ่ได้มันเป็นสิ่งของเขา เพราะว่าค่ายนี่เป็นค่ายเพลงนี่เป็นสถานที่ส่วนกลาง คนไหนที่เขาสะดวกใจอยู่เขาจะอยู่แบบสบายใจ คนไหนที่เขาไม่สะดวกใจเขาก็จะไปข้างนอก
อืม
อันนี้จะบอกไว้ก่อนว่าเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันถ้าพูดแล้วมันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆว่าศิลปินเจ้าหนักมาถอนเจ้าหนักมามีมีมีเป็นเรื่องปกติ อืม ใครรักษาภาพพจน์เตียงได้ก็ก็รักษาต่อไป เสียใจไปน้ำแก้ไขปัญหาทุกคนบ่ได้เพราะฉันก็มีงานของฉันคือกันเยอะแยะ
อืม
คนที่เขาพร้อมที่จะเป็นนักร้องดาราก็เป็นเยอะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นปะล่ะ คนที่เขาพร้อม on stage ออกงานได้คือเขาก็พร้อม
อืม
ตอนนี้อยู่กรุงเทพพี่น้องอยู่กรุงเทพแล้วจะบอกว่าเดี๋ยวจะบอกว่ามาทำอะไรขอขอเมาส์ก่อนขอขอขี้โม้ก่อนแป๊บนึง
อืม
นั่นล่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง
มาที่เนียน บอกที่เนี่ย
ฟังต่อหน่อยหนึ่งเนาะ
ออนเออคนที่ออกไปพร้อม on stage คือตอนนี้ค่ายน่ะจะจะดูเฉพาะคนที่พร้อมทำงาน กระตือรือร้นกับค่อย เพราะว่าข่อยผลักดันข่อย คือข่อยเอาชื่อเสียงเจ้าของเนาะผลักดันคนอื่น คนอื่นคือไม่เห็นหน้ามากโอเค
อืม
เอาชื่อตัวเองผลักดันเธอ เธอต้องสมกับที่การผลักดัน เออ ตอนนี้ทุกคนก็โอเค มีผลงาน มีอะไรหมด ทุกคนมีเงินมีทอง กินอิ่มนอนหลับเบิดดี ไม่มีไม่มีศิลปินในค่ายหรือสมาชิกในค่ายเรา
อืม
ไม่มีคนไหนที่ไม่อดหลับอดนอนหรืออดข้าวอดน้ำมีแต่กินอิ่มน้ำสำราญ
อืม
เออคอยในที่จัดแจงเลยว่าเดือนหนึ่งต้องมีเงินเท่าไหร่ ศิลปินอย่างนี้ไม่ไม่ศิลปินต้องได้เงินเท่าไหร่แล้วต้องเติมน้ำมันเท่าไหร่คอยจัดให้เบอร์เลอร์คอยคำนวณแล้วว่าเดือนนี้มีกี่งาน เดือนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบงาน
อืม
เท่ากับคุณมีได้เท่าไหร่ จะจัดแจงจัดแจงให้หมดเลย พอตอนมาอยู่เนี่ยมันอะไรก็ง่ายเนาะพอมาอยู่ปุ๊บมี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลง ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องปกติ
อืม
เป็นเรื่องปกติของของคนพี่น้อง เพราะว่าตอนที่มาอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะบ้านมี เอฟ ซี อาจจะบ้านมีตังอาจจะบ้านมีแบบนันนี่หนุ่มเพราะเขามีแล้วเขาก็สิเป็นเรื่องมากเป็นเรื่องเยอะ แต่อย่าลืมนะว่าคนที่เขาพร้อมที่จะเป็นดาวดวงใหม่ก็เยอะแยะเออ
อืม
แล้วบางคนที่อยู่ในค่ายเขาก็ไม่ได้สิ้น บางคนเขาไม่ได้สิ้นแต่เขามีความสามารถ เขาอาจจะรอวันเจิดจรัสก็ได้
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่ะอันทีนี้ขอพูดแบบกระชับกระชับ กินอิ่มมีตังค์ใช่ทุกคนกินอิ่มมีตังค์หมดในค่าย ไม่มีใครหรอก ที่ไม่อิ่มไม่อิ่มไม่มีตังค์นอกจากมันจะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายใช้ไปเรื่อยๆ เออ เอฟ ซี โอนให้ครั้งละกี่บาทกี่หมื่นกี่แสนใช่ไหมเออ แม่ยกพ่อยกโอนให้แต่ละจักหมื่นไล่ซวงไล่สด
อืม อืม
โอนให้เท่าใดอืมอีพี่หนึ่งพักอะไรจะจักหมื่นสี่หาหมื่นมันสีมาอดอย่างมันไปเฮ็ดอาชีพยังจะได้เงินหลายปานนี้มันบอเออ
อืม
เป็นอาชีพอะไรถึงจะได้เงินเดือนหนึ่งสี่ห้าหมื่นแค่จับไมค์ร้องเพลงร้องก็ไม่ถูกคีย์เออ
<chuckles>
บางคนร้องเหมือนเหมือนเหมือนร้องไองานวันเกิดหรือเหมือนร้องงานปีใหม่นี่
อืม
ก็ยังได้มาอะไรสี่ห้าหมื่นนั่นคือคุณอยู่ถูกที่อยู่ถูกเวลาคุณถึงได้
อืม แม่น
อืม
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ใช่ไหม
อา
บางคน
อยากฟังคลิปเต็มก็เข้าไปฟังที่ เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นก็ไลฟ์สดโดนอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาเป็นคนใจดี ผู้ใดก็เห็นอยู่ว่าเลาเป็นคนให้โอกาส เลาก็บอกอยู่ว่าเวลาเลาสิ อ่า ก็คือดู เลาจะเห็นเบิด บ่มีผู้ใดว่า เออ ต้องมาใส่ร้ายผู้นั้นผู้นี้ เลาเห็นเบิด เลาเห็นกับตาเบิดแล้ว เลาก็ให้โอกาสที่แฟนคลับ อ่า แสดงความคิดเห็นเข้าไปเนาะว่าให้พักงานหรือว่าให้ออกเลยจั่งซี้นะพี่น้อง แต่เพิ่นจะพิจารณาเตือน เพิ่นจะเขียนใบเตือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ว่ากันไป ก็เพิ่นพิจารณาอยู่ แต่พอเพิ่นโพสต์จั่งซี้ คนที่ทำตัวแบบนั้นที่เอาความลับของศิลปินคนนั้นคนนี้ไปปล่อยไปเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ อ่า ก็คือสิรู้ตัวแล้ว ก็คือสิย้านแล้ว เพราะว่าหยังบ่ อยู่ในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เพิ่นเฮ็ดให้มีเงิน มีงาน มีรายได้ทุกทุกคนเดะพี่น้อง เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นมีชื่อเสียงแล้วเพิ่นสิสร้างศิลปินคนในวงน่ะ ขึ้นมาก็เพราะโตเพิ่นจั่งสิมีชื่อเสียงนำเพิ่น เพราะคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ทุกคนในนั้นถึงได้มีแฟนคลับมีคนรู้จัก นี่ล่ะค่ะ พี่น้อง ความใจดีของเพิ่นกะบ่แม่นว่าสิทำร้ายเพิ่นไปเบิด บางคนเขาก็จะรู้ความกตัญญูรู้คุณ แต่บางคนคันบ่รู้เดี๋ยวเพิ่นก็จัดการเองของเพิ่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาเป็นคนที่แบบละเอียด เป็นคนที่อยู่ในกฎระเบียบนี่ก็คือกฎระเบียบนี่ก็คือเลาสิให้เคร่งครัดในเรื่องเรื่องนี้เลาจะ แล้วก็เลาก็เป็นคนให้โอกาสคนนำ เห็นมาแล้วค่ะพี่น้อง เลาเป็นคนใจดีอีหลีเดะค่ะ อ่ะ นี่แหละค่ะ สาวกุ๊กเขมราฐก็เลยมาอัปเดตข่าวสารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ